ช่วงเวลาที่คุณจะสามารถสร้างชีวิตของคุณใหม่ได้ คือช่วงเวลาณปัจจุบันขณะเท่านั้นค่ะ ปัจจุบันขณะคือความว่างที่ยังไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น คุณสามารถสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกณปัจจุบันขณะ เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการ หากปัจจุบันขณะตรงหน้าของคุณกระทำสิ่งใดก็ตาม ด้วยสภาวะอารมณ์ของในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความสิ้นหวัง ความผิดหวัง ความล้มเหลว ภาวะของใบแจ้งหนี้ต่างๆ นั่นคุณก็กำลังสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกณปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นอารมณ์เดียวกับในอดีตที่ผ่านมาแล้ว จึงทำให้หน้าตาชีวิตของคุณในอนาคต เป็นหน้าตาที่เหมือนกับในอดีต ซึ่งคนส่วนใหญ่สั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกณปัจจุบันขณะ เป็นอารมณ์เดียวกับในอดีต จึงทำให้อนาคตมีหน้าตาเหมือนอดีต แต่หากณปัจจุบันขณะคุณสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกขณะลงมือทำสิ่งตรงหน้า ด้วยอารมณ์แห่งความรัก ความสุข ความหวังถึงชีวิตที่ดีขึ้น แรงสั่นสะเทือนที่คุณส่งออกไปณปัจจุบันขณะตรงหน้า ก็จะสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้มีหน้าตาที่สร้างทำให้คุณมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ มีความอิ่มเอม มีชีวิตที่ดีขึ้น เวลาปัจจุบันขณะตรงหน้าจึงเป็นเวลาที่สำคัญมากๆ ที่คุณมีอำนาจในการสร้างสรรค์ชีวิตของคุณให้เป็นไปตามที่คุณต้องการ อดีตผ่านไปแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็เกิดจากการสร้างณปัจจุบันขณะเมื่อในอดีต แล้วเกิดเป็นผลลัพธ์เกิดขึ้น ดังนั้นการที่คุณต้องการจะสร้างชีวิตใหม่ของคุณ จึงสร้างได้ณปัจจุบัน now ขณะตรงหน้าของคุณเท่านั้น โดยการสั่นสะเทือนอารมณ์ความรู้สึกที่เป็นอารมณ์ความรู้สึกเดียวกับความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสุข ความสัมพันธ์ที่ดี คือความสุข สนุก เบิกบาน ทุกขณะจิต ณ ปัจจุบันขณะตรงหน้าของคุณ หันมาใส่ใจปัจจุบันขณะตรงหน้า สร้างสรรค์ปัจจุบันขณะตรงหน้า เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณค่ะ